ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นตอนต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติและความสำคัญของ พระพุทธศาสนาในตอนที่ 2 นะครับสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ก็เหมือนเดิมมีอยู่ 2 ข้อเนาะนักเรียนสามารถอธิบายการเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือได้ 2 ก็วิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือในฐานะที่ช่วยสร้างสรรค์อารยธรรม และก็ความสงบสุขแก่โลกได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการเผยแผ่ศาสนาไปทั่วโลกของศาสนาพุทธของเรานะครับ ในทวีปของยุโรปนะฮะประเทศอังกฤษนะก็จะมีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเริ่มขึ้นในพ.ศ. 2393 เมื่อสเปนเซอร์อาร์ดีได้พิมพ์หนังสือชื่อศาสนาจักรแห่งบุรพาทิศออกมาเผยแผ่นะครับ ในพ.ศ. 2422 นะเซอร์เอ็ดวินอาร์โนได้เขียนประทีปแห่งเอเชียทำให้ ชาวอังกฤษนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ องค์กรทางพระพุทธศาสนาได้เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่จนเกิดวัดพุทธในประเทศอังกฤษเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้คือในประเทศ อังกฤษนะฮะ ต่อไปในประเทศเยอรมนีนะฮะก็จะมีพระพุทธศาสนาเนี่ยได้เผยแผ่เข้าสู่ประเทศเยอรมนีก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับ โดยมีดร.คาร์ล ใช้เกียรสติเกอร์นะครับได้ก่อตั้งพุทธสมาคมเยอรมันขึ้น เพื่อเผยแผ่และก็ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดนะครับ พระพุทธศาสนาก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ในประเทศฝรั่งเศสนะครับก็จะมีกลุ่มพุทธศาสนิกชนชาวฝรั่งเศสรวมกันก่อตั้งพุทธสมาคมขึ้นในพ.ศ. 2471 นะครับ มีการจัดกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา เช่นการสวดมนต์ไหว้พระการนั่งสมาธิ การเดินจงกรมกรรมฐานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์จากไทยจากลาวแล้วก็เมียนมาไปฝึกอบรมให้กับชาว พุทธศาสนิกชนชาวฝรั่งเศสเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนในประเทศรัสเซียนะฮะ พระพุทธศาสนาก็เข้าสู่สหภาพโซเวียตในอดีตตั้งแต่พ.ศ. 1766 แต่ก็ไม่แพร่หลายนักนะครับ พอมาถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็จะมีความพยายามที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านกลุ่มปัญญาชนของรัสเซียนะครับ ปัจจุบันก็มีพุทธศาสนิกชนกระจายอยู่ในประเทศต่างๆของ อดีตสหภาพโซเวียตเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้คือในรัสเซียนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับในประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ก็ถือว่ามีพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในลักษณะเรื่องทางการค้านะครับโดยเฉพาะพ่อค้าพ่อขายเนี่ยเขาไปติดทำการค้าขายประเทศเนเธอร์แลนด์ก็นำเรื่องของศาสนาไปด้วยนะครับพอมาถึงในหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็จะได้มีการฟื้นฟูเป็นชมรมชาวพุทธขึ้นมานะครับมีการจัดตั้งพุทธสมาคมขึ้นในพ.ศ. 2512 นะครับ ทีนี้เราไปดูในอีกทวีปหนึ่งครับคือทวีปอเมริกาเหนือนะฮะ ในทวีปอเมริกาเหนือนี่ก็คือภายหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็จะมีชาวเอเชียเนี่ยอพยพเข้าไปอยู่ ในสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดานะฮะเพิ่มไปขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยนะครับในพ.ศ. 2448 ชาวพุทธที่ญี่ปุ่นก็ได้สร้างวัด นิกายสุขาวดีที่ซานฟรานซิสโกนะครับต่อมาก็ได้มีการก่อตั้งสมาคมพระพุทธศาสนาแห่งอเมริการวมทั้งมหาวิทยาลัยพุทธธรรมขึ้นปัจจุบันก็มีวัดไทยในสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดาหลายแห่งนะครับ ในต่างชาติทุกวันนี้นะครับนักเรียนเห็นว่ามี ชาวต่างชาตินี่เขาสนใจเรื่องของศาสนาพุทธเป็นอย่างมากและเขาก็ปฏิบัติจริงด้วยนะฮะเขาก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ มาสุดท้ายเรามาดูที่ทวีปอเมริกาใต้นะครับส่วนมากก็เป็นการนับถือของผู้อพยพย้ายถิ่นฐานจากทวีปเอเชียเข้าไปทำมาหากินในประเทศต่างๆในทวีปอเมริกาใต้โดยเฉพาะชาวจีนชาวเกาหลีและก็ชาวญี่ปุ่นนะครับมีการจัดตั้งองค์กรทางพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาการปฏิบัติและก็ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาการนับถือพระพุทธศาสนาก็ยังคงจำกัดอยู่ในหมู่ชาวเอเชียส่วนชาวพื้นเมืองก็นับถือกันส่วนน้อยนะครับอันนี้คือในทวีปอเมริกาใต้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าทุกวันนี้ชาวต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะทวีปอื่นๆที่ไม่ใช่ทวีปเอเชียเนี่ยจะมีการ มีความสนใจเรื่องของศาสนาพุทธเราเป็นอย่างมากเพราะเขามองว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่เน้นเรื่องของการพิสูจน์เรื่องของเหตุผลนะใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่สอนด้วยแบบให้งมงายนะครับเพราะฉะนั้นชาวต่างชาติก็จะมีการสนใจนะครับแล้วเขาก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มากจากกว่าในสังคมไทยเราด้วยซ้ำไปนะครับทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คง เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่านักเรียนก็ มีกิจกรรมเนาะครูก็จะฝากให้นักเรียนได้ไป มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับก็คือให้นักเรียนไปทำลงในแบบฝึกหัดหน้าที่3ก็หน้า5นะครับ2หน้าด้วยกันเนาะนักเรียนก็ไปฝึกไปปฏิบัติดูไปทบทวนความรู้ที่ครูได้นำเสนอในวันนี้นะครับซึ่ง รายละเอียดอะไรต่างๆ ถ้านักเรียนก็ลองไปเปิดดูในหนังสือเรียนเราเพิ่มเติมนะครับ ไม่ใช่นักเรียนฟังแค่คลิปอย่างเดียวแล้วก็ไปตอบไม่ได้เพราะบางครั้งเนี่ยในคลิปของครูก็จะมีการย่อมาสรุปมาก็ให้มันสั้นลงนะครับ นักเรียนก็จะได้ไปปฏิบัติกันใน กิจกรรม ของ แบบฝึกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา หลังจากได้ทำในหน้า 3 กับหน้า 5 เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเจอกันก็ครูก็จะเฉลยให้นักเรียนฟังนะครับ ก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับนักเรียนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ